นี่คือที่ไหน
นี่คือในท้องประวานที่มันแดกเราเข้ามาไง
ตายแล้ว
ไม่ดูสิมีแต่หินโสโครกเต็มไปหมดกับกองขยะ
เจ้าคือเออร์ซูล่าใช่ไหม
จิ้มกูเหมือนหมูหันเลยนะ
นี่ mermaid เขาต้องใช้ส้อมมาหวี
อ๋อ อ๋อ
เมื่อเธอลงมา
อีของฉัน
ท่านอันนี้ใช่สาหร่ายทะเลหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกท่าน
มันคืออะไร
มันคือ
เก็บไว้ก่อนดีกว่าแล้วอันนั้นคืออะไร
ในนี้เหรอท่านน่าจะเป็นหอยงวงช้าง
อยากกินจังเลยอะ
โอ้เดี๋ยวอีนี่
อยากเป็นอารมณ์พี่เขาน่ารักอยากจิ้มจังเลยอะ
อ๋อ อย่าจิ้มหอยงวงช้างเลยท่านท่านไม่เคยฟังเพลงนี้เหรอทะเลสีดำ
ยังไงต่อ
ไม่ใช่นั้น
ข้างบนน่ะหวีเสร็จแล้วข้างล่างมีคราดไหม
เดี๋ยวก่อนข้างล่างท่านยังเหลืออยู่เหรอ
ยังเหลืออยู่
ทำไมไม่เอาให้เตียนล่ะคะ
อยากให้มันร้อมแรม
ไม่เอาแล้วได้ไหมฮะ
อยากกินหอยงวงช้าง
ไม่อยากทำรายการนี้แล้วพูดจริง
ท่านหนูหิวหนูไม่มีอะไรกินอยากกินหอยงวงช้างได้ไหมท่าน
อย่าเลยอย่าเลยกินเข้าไปเดี๋ยวมองหน้าก็ไม่ติด
เมื่อเธอลงมอง
ทีของฉัน
นี่ทำไมเราต้องมาอยู่ที่นี่
กูไม่รู้ ถามว่าร้อนเงินเหรออย่าเพิ่งกลับ
พี่หนูกลัวพวกพี่แล้วอะ
ไม่กลัว
ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี
พี่บ้อกเลยหนูแล้วว่ารายการนี้ออนไลน์กู
ก็หนูดูเทปไอติมหนูดูแป๊บเดียว
รอ
หนูดูแป๊บเดียวหนูจะไม่รู้อะไรเลยนะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่
ะ
ค่ะน้องแก
สวัส้ดีต้อนรับแก้มหน่อยแล้ววันนี้ไม่ได้แค่เรามาที่ที่แบบเราไม่เคยมานะแต่แขกรับเชิญเราก็ไม่คิดว่าเขาจะกล้ามาเว้ย
ม คือกูถามทีมงานว่ามึงไปชวนน้องเขามาออกทำไมรายการอีเฮียต่ำมากมาก
ไม่เป็นไร มันต้องมีต่ำและสูงอยู่ในรายการบ้าง หมายถึงความสูง
นี่
คือจะเทียบเรารู้เลยนะว่าเราเป็นต่ำเขาเป็นสูงเอ๊ะเล่นไฮโลเหรอ
ไม่
เธอขาขาดอ่ะ
ขาขาดนะเดี๋ยวโทรตามเพื่อนแป๊บ กูรู้จักน้องมานานแล้วแต่กูว่าไม่เคยคุยกับน้องงานแต่งพี่นิวกับเป็กเปกูกับพี่ป๊อปยืนอยู่ใช่ไหมแก้มโดมแล้วก็คุยแบบคุยเรื่องเฮียคุยเรื่องจังไรอุ้ยสัตว์เอ้ยแม่งไอ้เฮียกูเจอน้องคนนี้นะอุ้ยตัวหักเลยมึงไม่รู้จักไอ้เฮียกูดิไม่เลยมึงนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องพูดออกหมดก็ได้
นี่ แล้ว แก้มนั่งอย่างเงี้ย
โดยที่มึงไม่รู้ว่าเขาอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
กูรู้ว่าเขาอยู่
รู้แต่ว่าพี่เขาไม่รู้ว่าหนูไม่ค่อยอินเรื่องพวกนี้
จนไอ้โดมเอามือไปปิดหูแก้ม กูก็แบบเกิดอะไรขึ้นครับกูก็ไม่รู้ว่าน้องเขาอะไม่พูดคำหยาบเลย
ไม่ใช่ไม่พูดเลย เราจะไม่พูดกับคนที่ไม่ได้สนิทมาก แล้วก็พูดมากสุดก็คือพ่อขุนรามคำแหง
แค่กูมึง
ใช่ น้องว่ามันก็ต้องมีคนที่ไม่พูดแหละ
เครื่องเพศนี่ไม่พูดเลย
ไม่ค่อยพูดค่ะ พูดทำไม ถ้าพูดภาษาใต้
ไปสมบัติภาษาใต้ไหม
ไม่ มีแค่
หัวกรอก
พวกครอกได้ พวกครอก
หัวกรอก หัวกรอกนี่แปลว่าหัวเหรอ
ไม่นะ หนูแปลว่ามะม่วงหิมพานต์
เหรอ หนูอยู่จังหวัดไหนเนี่ยลูกเอ้ย
ผู้ชายหัวครกไงผู้ชายที่ไม่ได้เรื่องเพราะว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ตรงที่เป็นหัวมันนะคะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยกินก็ไม่ได้เราไม่ได้แปลว่าแย่ๆเลยนะคะผู้ชายหัวครกอ่ะ
เอาเหรอขวดก็ไม่มีประโยชน์เห็นกินกันจังเลย
ใช่แต่เขาก็ไม่ได้กินทั้งอันนะเขาก็กินแค่เม็ด
ไม่ใช่ทุกคนต้องกินไงช่างมันเถอะช่างมันปีนี้น้องจะ30แล้วน้องรับรู้ได้แต่ว่าน้องก็ไม่ต้องใช้ก็ได้
เห็นเป็นคนบอก
เอางี้โสดมากี่ปีแล้วโสดมากี่ปีแล้ว
ไม่เคยไม่โสด
ไม่เคยมีแฟนเลย
ไม่เคยมีแฟนเลย
คนคุย
มีคนจีบค่ะแต่ว่าแนวหมายอไก่เราก็ไม่ชอบไหมบอกว่าชอบแต่ว่าก็ชอบคนอื่นด้วยอ่ะ
ทำไมเราไปรู้ว่าเขาชอบคนอื่นด้วย
มันทำให้เห็นอะตอนเราไปเรียนอะไรเงี้ยก็จะมีแบบว่าแจวหรืออะไรเงี้ยเราก็เป็นคนหน้าชัดใช่ไหมเราก็หันไป เพื่อนเล่นเหรอ
จบเลย
หายไม่มีอะไรเกิดขึ้นในมหาลัยเลยเพราะว่าทุกคนรู้แล้วว่าแก้มเป็นยังไงทุกคนจะเรียกว่าแม่แก้ม
ดุ
เหงาไหม
ไม่เหงาค่ะ
ไม่เคยมีแฟนเลยเหรอ
ไม่เคยมีแฟนเลยค่ะ
วันลอยกระทงอย่างเงี้ยเขานัดไปยิ้มกันอย่างเงี้ยก็เราก็ไม่เคยยิ้มเลย
เราร้องเพลง
วันเพ็ญเดือน12น้ำมันนองเต็มหลิ่งเราชนะชนิดสุดกันยิ่งมาขี่ริมคลองนะ ลอยมาเป็นกองลอยมาเป็นกอง ลอยเป็นกองกันแล้วก็เชิญน้องแก้วมาขี่ริมคลองเนี่ย ไปเหรอ
ขอเชิญน้องแก้มมาขี้ริมคลองเลยเหรอ
ไม่ใช่น้องแก้วนะมาขี่ริมคลองยังไง
ลองดู
แล้วยังไงแล้วเรากินน้ำในคลองต่อปะ
กินเราก็กินเราก็ดื่ม
จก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 เคี้ยวขี้ก่อนแล้วก็จกน้ำตาม
แต่ว่าเรารู้สึกอะคือเขามีความสุขกับการเป็นโสดของเขานะ
ไม่เอางี้นะเป็นโสดไม่ได้หมายความว่าไม่เคยไม่รู้สึกชอบใครหรือไม่มีใครมาให้ชอบ
เคยชอบคนในวงการไหม
สตรีล้วนในวงการไม่ค่อยค่ะปลื้มอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นติ่งเราชอบพี่แดน
ปลื้มก็ได้
D2B เราชอบพี่ตู่ภพธรเราชอบพี่เต๋อฉันทวิทย์เราชอบผู้ชายที่
นี่สายเดียวกันหมดเลยนะ
ฝ่ายอินเตอร์ก็มีค่ะอดัมลาวินมากกันยาครบ30อายุไม่เกี่ยวอะถ้าเราจะมีตอนไหนมันก็มีได้
นั่นหมายถึงว่าก็คือยังไม่มีการ
Virgin อะ
สมวีแคมแฟบเลย
ใช่ก็ Let it go เป็นเอลซ่า
สำหรับหนู Let it go แต่พี่ Let it go Let it go อย่างนี้เลยนะ
คือเทียบเนี่ยปริมาตรเรา30ใช่ไหมอันนี้
34
34อันเนี้ยคือผ่านทั้งหมู่บ้านแล้ว
เวอร์
เขาไม่ได้เวอร์ คือแก้มพยายามช่วยกู
แกไม่เคยดูแบบ National Geographic เหรอที่ลงไปในน้ำแล้วก็ปลามันหมุนหมุนหมุนวนเนี่ยเข้าไปทีเข้า แล้วปลาก็ออกมา
รู้สึกว่าจะ30แล้วคนถึงไม่กล้าเข้ามาแก้มว่ามันเป็นเพราะอะไร
อันนี้พูดนะไม่ได้ว่าเราดีหรืออะไรขนาดนั้นแต่เรารู้สึกว่าถ้ายังไม่ดีเราไม่อยากมีพี่เพราะว่าแก้มมี goal ที่ชัดเจนในชีวิตแก้มคือแก้มไม่ได้อยากหยุดอยู่แค่นี้น้องรู้สึกว่าทุกวันมันคือการเรียนรู้ถ้ามีแล้วมา support แล้วทำให้ชีวิตเราแบบโอเคมันโอเคแต่ว่าณจุดนี้นะตอนนี้แก้มดูแลตัวเองได้แก้มดูแลครอบครัวได้รอบข้างแก้มก็ดีทั้งนั้นเลยอะความรักไม่ใช่ไม่ดีนะแก้มบอกเลยว่าถ้าแก้มมีความรักที่ดีอันนั้นก็คือ perfect เหมือนกันส่วนใหญ่ที่เข้ามาคือทอมเอาจริงๆบ้านเรามีประสบการณ์ที่ไม่ดีมากๆเกี่ยวกับการที่ตามแบบตามโหดๆอ่ะคือเราเป็นนักร้องตั้งแต่เด็กเรากับน้องเกดคือโดนตามตั้งแต่เด็กๆ
เดี๋ยวก่อนผู้ชายผู้หญิง
ทอมไงโทรเข้าบ้านก่อนโทรเข้าบ้านไม่หยุดไม่หยุดหยุดจนต้องถอดสายโทรศัพท์ทิ้งอ่ะแล้วก็คือขับมาหน้าบ้านบีบแต่หน้าบ้านทุกวันเท่าที่มาได้หนักๆก็คือนางขับเบียดขนาบข้างสองข้างอ่ะเพื่อแบบกวนแม่
ทอมเหรอ แม่ไอ้กระโปรงหลังไม่ได้ปิดอะไรอย่างงี้ป่ะเขาจะลืมบอกหรือเปล่า
ไปถึงงานบางครั้งก็คือร้องเพลงก็คือมากวนหน้าเวทีคือทำลายสมาธิตอนร้องเพลงหนักสุดคือปาประทัดขึ้นมาบนเวที
เรียกร้องความสนใจ
นี่เขาเรียกร้องความสนใจเขาไม่ได้แบบ stalker แล้ว
เพราะฉะนั้นหนูเลย I don't like it ก็เรียกแล้วไงนี่เรียกแล้วนางโดนจับไปแล้วตำรวจบอกว่าอ๋อโดนจับเข้าคุก บ่อยมาก
แล้วพอก้าวเข้ามาเป็นเดอะสตาร์ก็
หลายปีมากหยุดตอนที่มาประกวดเดอะสตาร์หยุดเพราะว่าตามไม่ได้ไงกรุงเทพ้
โอ
อ๋อไม่คำหยาบสุดของเราอะไรก็ไม่รู้แมม
เหมือนแม่งอย่างงี้ป่ะแม่ง
พี่ ใช่แต่ว่า
ไง
มันต้องคมคมอ่ะแมม
แมม
โอโรโอชิง
อ่ะอีฝนถ้าเผื่อแรดๆคืออะไร
ไม่มันจะมีโอโรโอชิง
เดี๋ยวมึงลุกขึ้นมาดึงกางเกงในไม่ได้อีนี่
ฮาวินอ่ะ
เรา
พี่ทำรายการนี้หนูไม่แนะนำให้แฟนคลับหนูดูถูกปะ
ควรให้เขาดูเขาจะได้รู้จักหนูใน
หนูให้แฟนคลับหนูดู
เด็ก
อีกมุมนึง
อ๋อไม่แล้วเด็กน้อยทั้งนั้นเลยอ่ะ
เนี่ยดูดิกูช่วยไหมกูช่วยไหม
มันเข้าจริง
กูช่วย
ไม่เอาพอแล้วพี่อ้ายอย่าทำอย่างนี้
ๆมันเข้าจริงๆ
เฮ้ย มันเข้าจริงมันเข้าจริง
พี่เป็นเพื่อนกันโอ้พี่นี่เป็นคนสตรองเกินไปอ่ะ
มันเข้าจริง นี่ยังไม่เล่าสงกรานต์ยืนอยู่หลังเวทีด้วยกันแม่งยืนตัวเปียกเดินเข้ามานี่ตัวเปียกมาแล้วดีๆหานมมึงแปะสติกเกอร์อะไรให้มันเรียบร้อยแม่งถกนมอย่างเงี้ย กูยืน อินนี่
เอาจริงๆเอาจริงๆนะอยากได้
อันนี้มันต้องพูด นี่เธอจะมาจีบกันในรายการอย่างนี้ไม่ได้
ไม่มันไม่ได้จีบในรายการมันเงี่ยน
ข้อดีของแก้มคือแก้มเป็นแก้มอะค่ะการเป็นแก้มวิชญาณีก็คือข้อดีที่สุดในชีวิตของแก้มแล้ว
คือ
อย่างแรกที่พี่เห็นนะคือรักครอบครัว กตัญญูบ่งบอกเลยว่าเขาเป็นคนดีเหมือนแม่กูอย่างเงี้ยแม่กูเวลาแบบแม่กูหิวอะไรเงี้ยกูก็กินข้าวกับเพื่อน กูว่าแต่กูนี่กูพูดฟังเฉยหาป่ะหาป่ะหาป่ะของดีป่ะ
ได้ จังหวะได้
ปูมาไกลเลยปูมาไกลเลยกะว่าจังหวะนี้ฮาเลย
เหมาะสมเหมาะสมตอนนี้เราได้คู่จิ้นคู่ใหม่แล้วนะคะทุกคนโอ๊ตนี้ เหมาะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวแก้มไปทวิตเตอร์เลย
แก้มมึงกลับบ้านได้ไหม ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ
พี่
virgin
มันก็เป็นข้อดีแต่ว่าคนที่มีก็ไม่ผิด
sexual อะไรพวกนั้นอะ ไม่เคยมี first kiss เลยเหรอ
ไม่เคยค่ะ
หอมแก้ม
ในละครค่ะ
แต่ในชีวิตจริงไม่มีเลย
ไม่ค่ะ ไม่มี
แต่เนื้อต้องตัว
ไม่มีค่ะ
ดูหนังจับกุมมือ
ไม่มีดูหนังกับผู้อย่างนั้น
เหรอ
พอเราอยู่แล้วเรารู้
แก้มเป็นคนห่วงเนื้อห่วงตัวมากแล้วก็
ไม่ให้ใครจับง่ายๆ
โอ้ no
หมอเงี้ยหมอ
หมอไม่เป็นไรดิหมอผู้หญิงหมอผู้หญิง
คุณแก้มครับขออนุญาตตรวจ หายใจหน่อยนะครับ
ส่วนใหญ่
อะไรคะ อะไร
อารมณ์เสีย
หมอตรวจหายใจตรวจที่จมูกดิมาตรวจที่หน้าอกจมูกกูอยู่นี่ลมกูออกทางนี้
เลือกหมอผู้หญิง
ข้อดีอื่นอีก ธรรมะธรรมโมเข้าวัด
เข้าวัดไง
แต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนน่าเบื่อนะนี่เราพูดก่อนเลย
นี่เลยไม่รู้จะถามเขายังไงเพราะเขายังไม่เคยมีแฟนก็เลยไม่รู้จะถามว่าเป็นคนขี้หึงไหม
ถ้ามีคงเป็นคนที่มีเหตุผลแต่จะบอกว่าไม่หึงเลยเป็นไปไม่ได้ปะเขาแค่ชอบแบบนั้นบ้างได้ไหมไม่มีปัญหาพี่คนเราชอบหลายสไตล์ได้แก้มยังชอบดิสนีย์แก้มชอบอเวนเจอร์แก้มชอบหลากหลายอ่ะ
แก้มชอบไปแก้มหนังนะลูกมันเป็นหนังนะลูกมันไม่ใช่
แค่อย่านอกใจ ซื่อสัตย์กับเรา
ไม่เจ้าชู้
ไม่เจ้าชู้เลยเป็นไปไม่ได้ถ้าผู้ชายไม่เจ้าชู้เป็นผู้ชายน่าเบื่อ
แก้มเชื่อไหมพี่พูดแบบนี้ในรายการพี่อ้อยพี่ฉอดเลยกูโดนด่าทั้งประเทศ
ไม่ใช่เจ้าชู้จนถึงขนาดที่ว่าแบบนอกใจอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่เราหมายถึงว่าเขาต้องดูมี
มองบ้างอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
พี่ก็พูดแบบนั้นความหมายพี่ก็พูดแบบนั้นในมุมของผู้ชายด้วยกันกูมองว่าผู้ชายที่เจ้าชู้เป็นผู้ชายที่ดูแลตัวเอง
เสน่ห์บ้าง
charming มีวาทศิลป์ในการพูด
Charming ถูกต้องคำว่า charming ไม่งั้นมันจะไม่ดึงดูดอ่ะคนที่ดีๆอ่ะก็ดีค่ะทุกคนเป็นคนดีที่ไม่นอกใจนั้นดีม
ไม่ดึงดูด
แต่ใช้ความเจ้าชู้ของตัวเองให้ถูกที่ถูกเวลา
ากๆถูกต้องคือเราใช้เสน่ห์ของเราให้มันถูกที่ถูกทางถูกจังหวะถูกเวลาไม่ได้ไป
ใช่
ใช้กับกูใช้กับกู
ใช้กับคนอื่นใช้กับแฟนก็พอ
คือมินิของกูอ่ะผู้ชายเจ้าชู้อ่ะใช้ความเจ้าชู้ปรับให้มันเป็นเสน่ห์กูไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนเจ้าชู้ฉะนั้นคนที่เอาคลิปกูไปตัดในรายการอื่นแล้วเอามาด่ากูเนี่ยเข้าใจความหมายใหม่ด้วย
ต้องค่ะ เข้าใจนะคะทุกคนพี่โอ๊ตไม่ได้ตั้งใจให้เป็นอย่างนั้น
ตกลงแล้ว เราสัมภาษณ์ใคร
<laughs>
อารมณ์ร้อนไหมอารมณ์ร้อนไหม
ข้อเสียอารมณ์ร้อนค่ะ
อารมณ์ร้อนเบอร์ไหนอะ
ฉันไม่เข้าใจ
เออ
ทำไมต้องทำกับฉันแบบนี้
เออ ขอโทษนะ แป๊บนึงนะอ่ะพวกมึงคุยกัน กูงงนะกูงงว่ากูอยู่ไหน ทำไมร้องเพลงเป็นประโยคอะไรกันอ่ะกูงงไปหมด
เคลี้ยงข้าวเคลี้ยงของไหม
ไม่นิ่งไม่คุยด้วยเป็นคนที่หน้าชัดมากเวลารู้สึกมันออกมาทางหน้าเลยอ่ะ
พี่เข้าใจพี่จำได้เลยวันนั้นที่พี่พูดคำว่าต่อหน้าหนูไอ้หนูมองหน้าพี่พี่จำได้เลย
<laughs> บางทีเราไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าเขารู้สึกว่าเราเป็นเพราะหน้าเราดุถ้าไม่ยิ้มจริงๆแล้วเราไม่ได้โกรธหรืออะไรเงี้ยแค่ใช้ความคิดบ้างบางครั้งว่าแบบเฮ้ยนี่มันยังไม่ใช่ก็น่าก็เลยตั้งใจแบบ
ไม่ตั้งใจ
อุ้ยน่าตั้งใจวีน่าดุชิบหายเลยอะ
เห็นไหมเลยพยายาม
แค่ทิ้งคออย่างเงี้ย
ถ้ากูแบบ
เลือด
อันนี้ไม่ใช่
เลือด ฉันอยากกินเลือดสเปคเลยอยากรู้จริงๆเลยว่าสเปค
เอา
เออ
คนที่จะพากความโสดของหนูเนี่ยคือ
ขอสูงหน่อยละกัน <laughs> อย่ามาเตี้ยกว่าฉันละกัน
แก้มสูงเท่าไหร่แก้มสูงเท่าไหร่
โอ้โห
172
อ่ะ72ขึ้นไป
คุยกันเข้าใจ รักครอบครัว
ขาวหรือค้ำขาว
ต้องดูแลตัวเอง
ไม่ติดผิวสองสีผิวขาวกว่าเราก็จะดีไปเลย
หรือค้ำ ตี
ก็จะดีไปเลย
เออตีต้องตีไหมต้อง
No I don't like ผู้ชายเกาหลีนะ
เหรอ
เห รอ
ไม่ได้ชอบสไตล์เกาหลี
สายฝอ
ตอนนี้ชอบ
ไม่แล้วฝอนี่ประมาณไหน
อดัมลาวีนไงเบเนดิก
มันมีอะไร ไอ้ตรงเล็บด่วนแล้วนะ
ที่เล่นเป็น Doctor Stranger
อายุ
อยากได้คนโตกว่านะไม่ต้องแค่อายุผู้ใหญ่บางคนก็ไม่ได้ว่า
ใช่
เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่คุยกันแล้วเข้าใจเพราะเราเป็นคนที่คุยเรื่องจริงจังมากกว่าเรื่องเล่นๆ
คนในวงการได้ไหมคนในวงการได้ไหม
เราคงไม่เหมาะกับคนในวงการอะเพราะว่าเราทำในวงการแล้วแล้วเราเจอมาหมดแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อนกันดีกว่าคำว่าเพื่อนดีที่สุด Tale as old as time
นี่คือกาใส่น้ำพร้อมกับลูกสามคน
เขาชื่อว่าอะไร
ใคร
คนที่อยากจะเจอแก้มอยากจะแบบว่ามีโอกาสได้ไปพูดคุยได้ไปอะไรอย่างเงี้ยทำไมมึงเทอะไรเนี่ย
คือกูงงว่ามึงเทโค้งทำไมมันเทไม่ได้คือมันโหก
ไม่คือเพื่อความน่ารักเข้าใจปะ นี่พี่นี้ทำได้
แต่รักเพื่อนอุ้ยอันนี้น่ารัก
ว้า ว
So beautiful.
อันนี้คือ afternoon tea ถูกไหม
Afternoon tea แต่ morning 2 ทีนะ
That's right.
ก่อนนอนก็3ทีจะได้เพลียหลับไปเลยอะไรเนี่ยเฮ้ย
ใช่ ดี
IG
IG แก้มแก้มวิชญาณีค่ะ แล้วก็ Facebook ก็จะเป็นแก้ม The Star 4ไป search ได้เลยนะคะ
แล้วคนที่อยากไปเจอแก้มเขาจะไปเจอได้ที่ไหน
ชอบไป M Quartier ไปแล้วก็จะเจอผู้จัดการแก้มอยู่ด้วยตลอด
มีแบบว่า direct IG ไปคุยได้ไหม
ส่วนใหญ่แก้มไม่ค่อยเปิด direct ลองส่งมาก่อนใน direct IG ลองส่งมาก่อนแต่ว่าถ้ากลัวก็คือไม่ยุ่งเลย
นี่คือสมบัติแห่งชาตินะฉะนั้นคนที่จะมาเข้ามาเป็นแฟนขออย่างเดียวขอให้จริงใจกับน้องเพราะน้องเป็นคนน่ารักมากแล้วก็ครองพรหมจรรย์
ความ โสด
ความบริสุทธิ์ความน่ารักมาถึงทุกวันนี้เพื่อผู้ชายที่ดีเท่านั้นฉะนั้นมึงก็ถ้ามึงคิดว่ามึงไม่ดีมึงอย่าเข้ามา
ใช่เพราะว่าตอนเด็กๆแม่บอกหนูตลอดแม่ไม่ห่วงลูกเรื่องนี้เลยนะเพราะว่าแม่รู้ว่าลูกเป็นเด็ก ยังไงสุดท้ายแล้วเขาก็บอกว่าอย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีนะลูกไม่งั้นลูกก็ไม่เกิดมาหรอก แก้มฝังใจอีกอย่างหนึ่งคืออันนี้แก้มจำภาพเหตุการณ์ตอนพ่อแม่เลิกกันได้ดีมากเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าเราเห็นแม่ดูแลเรามาได้โดยเป็นผู้หญิงคนเดียวอ่ะเราก็อยากทำทุกอย่างเพื่อให้เขามีความสุขที่สุดนั่นคือโกที่สำคัญที่สุดในชีวิตแต่ทุกวันนี้แก้มก็อยากให้พ่อภูมิใจในตัวแก้มด้วยเหมือนกันเพราะว่ายังไงพ่อก็คือพ่อของแก้มแล้วพ่อเขากับแม่ก็เป็นเพื่อนกันได้ทุกวันนี้แล้วแก้มก็ดูแลทุกคนได้อยู่แล้ว
และนี่คือแก้มวิชญาณีครับ
ค่ะ
บราโว
จีบหนูหน่อยอ่อยไม่เป็น
ว้าว
ขอบคุณ Mermaid Castle มากๆนะคะ
Mermaid Castle ครับ
I love it so much.
บาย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 เจอกัน
ขอบคุณค่ะ
ไปขอบคุณงานขอบคุณงาน
Bye ขอบคุณค่ะ